ครับตรงนี้ SunitJo ก็ได้มายืนอยู่ที่ จะเป็นสัญลักษณ์นะครับโลมาหัวบาทนะฮะ โลมาหัวบาทนี้ก็เพิ่งจะ เอามาตั้งไว้นะครับก็ ไม่น่าจะหลายปีแล้วนะฮะไม่น่าจะหลายปีนะครับเพราะว่าSunitJoก็มาที่นี่บ่อยนะครับแต่ว่าบริเวณนี้คือจุดตรงนี้ที่ยืนอยู่เนี่ยคือจุดที่ว่าสร้างใหม่นะครับคือSunitJoก็ไม่ได้มาเดินตรงนี้ครับส่วนมากก็จะไปด้านด้านนู้นนะฮะเวลาพานักท่องเที่ยวมานะครับก็ไม่ได้ มีโอกาสได้มาตรงนี้นะครับพอมาเจอก็สะดุดตานะครับ ก็คิดว่าตรงนี้ก็เป็น เป็นเอกลักษณ์ที่ดีเป็นสัญลักษณ์นะฮะที่ ดีนะครับก็คือว่าจะมี จุดชมวิวนะครับที่สวยแล้วก็จะมีจุดที่ถ่ายรูปนะครับ ซึ่งน่าจะเป็นประโยชน์กับนักท่องเที่ยวนะครับนี่ครับสวยงามมากนะช่วงนี้ครับก็เวลาประมาณเที่ยงนะฮะช่วงนี้นะครับแดดก็วันนี้แดดก็ดีนะฮะ ท้องฟ้าสีครามนะครับตัดกับขอบทะเลนะครับ สีฟ้าสวยครับช่วงนี้นะครับ ก็โลมาหัวบาทนี่นะครับ จะจะทำโดยโครงการอนุรักษ์และพัฒนาทรัพยากรธรรมชาตินะครับโครงการพัฒนาสมเด็จองค์จังหวัดชุมพรนะครับสนับสนุนงบประมาณโดยอบตปากคลองของเรานี่เองนะฮะ สำหรับพื้นที่แห่งนี้นะครับอยู่ในการความปกครองของบ้านน้ำพุนะครับ หมู่บ้านน้ำพุ หมู่ห้าแล้วก็หมู่บ้านบางเบิดนะครับ แล้วก็หมู่บ้านท่ามธงนะฮะ แต่ก็ในส่วนรวมภาพโดยรวมก็คืออยู่ในเขตของอบตปากคลองนะครับอำเภอปะทิวจังหวัดชุมพรของเรานี่เองนะฮะ ก็ได้ทำขึ้นมานะครับ ผมคิดว่าเป็นไอเดียที่ดีมากนะครับสำหรับการเรื่องของการท่องเที่ยวนะครับแล้วเพื่อจะได้เป็นสัญลักษณ์แห่งการท่องเที่ยวหรือว่าสัญลักษณ์ของแซนดูนนะฮะ ที่นี่ก็ จะมีโลมาหัวบาตรนะครับ มาเล่นน้ำเมื่อเช้าก็เจอนะครับ เดี๋ยวโอกาสดีๆจะ